ไปที่เรื่องของซีเกมกันหน่อยหลายท่านอยากจะฟังหลายท่านอยากจะรู้
ครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้เพจท่านเปาได้มีการโพสต์ภาพ เป็นภาพป้ายโปรโมทซีเกมที่จังหวัดนครปฐม
อืม
ระหว่างงานกับคนอันไหนใหญ่กว่ากันนี่
โอ้โฮ
นะครับกลายเป็นประเด็นดราม่าอีกเช่นกัน
ครับ
บอกว่าป้ายดังกล่าวมีการขึ้นรูปร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งก็เป็นประธานคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ภาพนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและก็ยังมีภาพของนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครปฐมและก็นายกเทศมนตรีจังหวัดนครปฐม
อืม
เกี่ยวอะไรด้วยว่าอย่างนั้นเถอะเออนี่คนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้
คือ คือเขาบอกว่าเนี่ย ไอ้ตัวหนังสือ อ่ะดูภาพกัน
ดูภาพนะ
ตัวหนังสือเนี่ยอ่านแทบไม่ออกมันเล็ก
เอามาเต็มๆเลยเต็มจอได้ไหม
แต่เห็นหน้าคนเนี่ย โอ้โห แทบจะครึ่งป้ายแล้วเนี่ย
คือภาพคนเนี่ยมันใหญ่กว่าภาพงาน
ฮะ เนี่ย
เนี่ย
คนเด่นกว่างาน
อ่าถูกต้อง
เออ
เออ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออ คนเด่นกว่างาน
แต่ปกติ ป้ายริมถนนบ้านเราเนี่ยมันก็อย่างนี้นะพี่แป๊ะนะ พวกป้ายไวนิลอ่ะ
อ่าใช่ใช่
โดยเฉพาะป้ายที่แบบซื้อมาจากภาษีประชาชนเนี่ย
เออเห็นจนชินตา
อ่า
เห็นจนชินตาแล้ว
ครับ
ครับ
นะฮะ
นี่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือป้ายที่นครปฐมนะแล้วก็นครปฐมก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่จะมาการแข่งขันกีฬาซีเกม
ครับ
นะเขาก็เลยสงสัยว่าอ้าวเนี่ยโฆษณาคนหรือโฆษณางานกันแน่
อืม
อืม
นะเอาอีกอันหนึ่งเพจของการกีฬาแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้ก็ได้โพสต์ภาพบอกว่าจอที่จะฟ้องคนวิจารณ์การแข่งขัน โดยในเนื้อหาของเพจระบุว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์โดยการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนจากข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่การรับผิดชอบของกกท.ในการเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสามที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนั้นกกท.ยินดีเป็นอย่างยิ่งพร้อมรับการติชมในเชิงสร้างสรรค์และก็สุจริตโดยกกท.พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้การจัดการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่สุดอย่างไรก็ตามหากการติชมหรือการวิพากษ์วิจารณ์การดำเนินงานของกกท.อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนข้อมูลจากความเป็นจริงหรือมีความข้อความหมิ่นประมาทก่อให้เกิดความเสียหายหรือเสื่อมเสียแก่กกท.อันอาจส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของพนักงานเจ้าหน้าที่กกท.ในการปฏิบัติงานกกท.จะดำเนินการทางกฎหมายต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งทางวินัยทางแพ่งทางอาญาตามแต่กรณีทั้งนี้นะครับการดำเนินการตามกฎหมายดังกล่าวเป็นไปเพื่อปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีขององค์กรกกท.อ้าวนี่ท่านผู้ชมนะครับเนี่ยไอ้ภาพนี้ข่าวนี้นะครับมีการเผยแพร่ปั๊บเนี่ยก็โดนเลยฮะ
ครับ
นี่นะครับใส่กันเต็มเลยนะฮะนี่บอกว่าจะปกฟ้องเพื่อปิดปากข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไรนี่ชาว
อืม
เออ
บ้านนี่บอกแบบนี้ ทีนี้อ้าวนักข่าวทีมข่าว Workpoint ก็ไปสำรวจสิบรรยากาศภาพรวมที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีนาถหกสิบพรรษานะครับโดยเฉพาะสนามเบสบอลเมื่อวานนี้นะครับที่ใช้เป็นครั้งแรกนัดเปิดสนามว่าอย่างนั้นเถอะ และก็จากการสำรวจพบว่าทางเข้าสนามมีการประดับธง และก็ซุ้มทางเข้าอย่างสวยงามแต่สิ่งที่เห็นรู้สึกประหลาดใจนั่นก็คือการปรับภูมิทัศน์โดยรอบของสนามเนื่องจากว่าเต็นท์พักนักกีฬาไม่มีที่สำหรับวางของเออนี่เอาดูนะจุดปฐมพยาบาลจุดรับฝากของมีน้ำท่วมขังเจ้าที่ก็ต้องนำบุ้งกีมาวิทน้ำออกเออบุ้งกีที่เป็นพลาสติกมาวิทน้ำออกแบบนี้นะครับหรือแม้แต่สถานที่กายภาพนักกีฬาที่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายก็หมดสภาพวางเกะกะเละเทะไปหมดเลยนี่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 นะครับเอาวิทน้ำออกอุ้ยดูสภาพดูสภาพดูสภาพเออนี่
ฝนตกไงเมื่อวานที่ปทุมเนี่ย
แล้วไม่ไม่มีเครื่องจักรกลอะไรเลยเหรอที่จะมาทำแบบเนี้ย ก็เรียกว่าขอบคุณฝนนะ
อ่า
นี่ฝนเนี่ยไปทดสอบอสถานภาพคือเรื่องว่าของสนาม
ครับ
ครับ
ทันท่วงทีพอดีเลย
แม่
นี่เขาเรียกว่าพญาพิรุณเนี่ยก็มาถูกที่ถูกเวลาเหมือนกัน
มันมันช่างเจิ่งนองเสียเหลือเกิน
มันช่างเจิงนองเสียเหลือเกิน ขณะที่พันตำรวจเอกดวงโชติสุวรรณจรัสนายกสมาคมเบสบอลแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยถึงประเด็นสนามที่ต้องใช้ฟองน้ำซับน้ำที่น้ำขังออกเมื่อวานนี้บอกว่ามันเป็นเทคนิคที่ใช้ในต่างประเทศเช่นกัน
ครับ
เมื่อเกิดน้ำท่วมมันก็ต้องมีการซับน้ำออกมาอย่างนั้นเป็นเรื่องธรรมดาอ้าวฟังเสียงนายกสมาคมเบสบอลแห่งประเทศไทยหน่อย
การที่เอาฟองน้ำมาซับน้ำเนี่ยมันเป็นวิธีการทำสนามแบบสากลอยู่แล้ว <coughs> จะเห็นว่าเราจะมีฟองน้ำเนี่ยซื้อมาจำนวนมาก เตรียมไว้เวลาฝนตก ซึ่งเราก็ไม่คาดว่าฝนจะตกวันนี้พอดี แต่ว่าเราก็เตรียมไว้เพราะทุกครั้งเนี่ยเวลามีแข่ง ดินเนี่ยที่เห็นมันจะเป็นดินดินลูกรังดินแดง น้ำไม่ซึมครับ มันต้องใช้ฟองน้ำซับออกแล้วก็บิดอ่าซึ่งต่างต่างประเทศก็ใช้วิธีนี้ครับ
อ่านี่นายกก็ชี้แจงนะครับเรื่องของน้ำขังน้ำท่วมนี่นะ ขณะที่ทางด้านกองเชียร์ก็ฝากถึงระบบการจัดการที่ต้องแก้ไขก็คือหนึ่งเรื่องของการประชาสัมพันธ์เพราะว่าหลายคนก็ไม่รู้เรื่องโปรแกรมการแข่งขันเลยนะฮะว่ามีอะไรยังไงบ้างมีบ้างแต่ว่าห่างๆว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยการโปรโมทการประชาสัมพันธ์เนี่ยตามสถานที่ต่างๆก็ไม่ค่อยจะมีส่วนบางคนก็เข้าไปเพื่อจะจองที่นั่งแต่ก็กลับพบว่าเต็มทั้งๆที่สามารถ walk in เข้าไปได้สนามมันโล่งมากว่าอย่างนั้นเอ๊ะทำไมทำงานไม่ประสานกันหรือยังไงอ่าเดี๋ยวฟังเสียงกองเชียร์ชาวไทยหน่อย
แฟนบอลที่อยากจะดูเบสบอลแล้วไปจองใน
จากที่เราสังเกตเราเราเราไม่มองถึงสนามอื่นนะคะ เอาเป็นสนามของเราดีกว่าเนาะ พี่ว่าการโปรโมท ค่อนข้างน้อย นะคะเออน้อยมาก แล้วก็ยังดีที่แบบ ที่มีครอบครัวพวก แฟนๆนักกีฬาพ่อแม่ของนักกีฬาน่ะคอยๆบอกกันพวกนี้ส่งส่งต่อซึ่งกันและกันใช่ไหมทั้งๆที่เราเป็นเราเป็นเจ้าภาพน่าจะทำให้ดีกว่านี้
อยากจะบอกถึงแฟนบอลที่อยากจะดูเบสบอลแล้วไปจองในไลน์แล้วเขาบอกว่าเต็มแล้วไม่เป็นไรมาหน้าสนามมาดูได้นะ walk in ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันเต็มเพราะสนามใหญ่ชิบเป่งเลยนะมาดูได้นะครับ
กองเชียร์เต็มเลย
โอ้โฮ
นับได้หกคนนะฮะกองเชียร์
สนามใหญ่ ที่นั่งก็เยอะ
<laughs> แต่แต่แต่เกมยังไม่แข่ง
ครับ
เกมก็ยังไม่แข่ง
อืม
ก็เดี๋ยวเหมือนท่านรัฐมนตรีบอกไงฮะให้รอดูวันเปิดวิจารณ์เรื่องพิธีเปิดก็รอดูวันเปิดก่อน
เตรียมพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันรอวันแข่งเดี๋ยวทุกอย่างมันเป๊ะ
ครับ
โอ้โฮ วันเปิดนี่ วันนี้วันที่ หก วันเปิดวันที่
ใช่
เก้า
ครับ
อีกสามวัน
อีก สาม วัน
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะรอดู
สามวันกี่ชั่วโมงฮะเจ็ดสิบสอง
แหม
อีกตั้งเยอะอีกตั้งหลาย
ครับ
ไฟไฟอย่าดับแม้แต่หลอดเดียวนะวันเปิดนะ
ชั่วโมง เอ
อ่า
อนะฮะทีนี้ดราม่าที่เกิดขึ้นอันไหนๆพูดเรื่องพิธีเปิดแล้วก็แน่นอนนะฮะว่าหลายคนก็ทราบกันดีว่าพิธีเปิดคือวันที่เก้าธันวาคมนะฮะประเด็นก็คือว่าเพิ่งประกาศผู้ชนะประกวด เข้ามาจัดพิธีเปิดอะเมื่อวันที่สาม
เหรอ
ครับสามธันวาคมประกาศทีนี้มันมีเงื่อนไข
โอ้โฮ
<laughs> พี่จงมันมีระเบียบอยู่ว่า
ครับ
เมื่อประกาศแล้วเนี่ยวันที่สามธันวาคมใช่ไหมฮะเจ็ดวันหลังจากนั้นน่ะมันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ ผู้ร่วมประกวด รายอื่นๆน่ะที่ไม่ได้ชนะ
อืม ครับ
อืม
สามารถอุทธรณ์ได้ในเจ็ดวัน
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นในระเบียบก็คือพูดง่ายๆว่าเขาจะสามารถจับเซ็นสัญญากันน่ะไอคนที่จะชนะประกวดนะฮะแล้วก็มาทำเนี่ย
อืม
คือบวกไปอีกเจ็ดอะอะอย่างต่ำอะ
อืม
สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบพิธีเปิดวันที่เก้า
ฮะ
โอ้โฮ
เลยฮะ
แหม
ตามระเบียบคือต้องเซ็นสัญญากันหลังวันที่สิบ
ก็วัน วันพุธ ครับ
ทำไมมันดูแบบงานเร่งงานด่วนเหลือเกิน
เฮ้ยหนึ่ง
เออ
ร้อยสี่สิบสองล้านครับ
ครับ
แล้วแล้วก็สุดท้ายไอ้คนที่เขาชนะประกวดอ่ะ เขาเข้ามาเอ่อเริ่มทำอ่ะเริ่มหยิบเริ่มจับในราชมังอ่ะตั้งแต่ก่อนวันที่สามแล้ว
ครับ
ก็เลยอ่ะคือยังไงล็อกเหรอ หรือยังไงกันหรือเปล่านะฮะเนี่ยคนเขาก็เลยแบบงงๆครับคุณผู้ชมฮะคนๆก็เลยงงๆว่าสุดท้ายแล้วมันมีช่องไหนในระเบียบที่สามารถออกมาลูกนี้ได้บ้างเออนี่นะฮะ
อืม
เอ่อคุณผู้ชมฮะล่าสุดไอ้กรณีนี้นะครับ ทีมข่าวแล้วเนี่ยก็สอบถามจากผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดอีเวนต์นะครับคุณผู้ชมฮะ เอ่อเอาเอาประเด็นแรกก่อนนะประเด็นแรกก่อนเอาเอาเรื่องพิธีเปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมข้ามประเด็นไปเอาพิธีเปิดเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะเอ่อไอ้เรื่องว่าเซ็นก่อนก่อนประกาศยังไม่รออุทธรณ์เจ็ดวันเอ่อหากไปดูตามกฎหมายมาตราแปดวงเล็บสามตามพรบจัดซื้อจัดจ้างนะ เขาบอกว่า มันต้องมีการวางแผนการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุล่วงหน้าเพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีกำหนดเวลาที่เหมาะสมนะฮะเอ่อคืออย่างน้อยๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะผู้เชี่ยวชาญด้านอีเวนต์นี่ที่เขาจัดงานใหญ่ๆมาเขาบอกว่าการจัดงานอย่างเงี้ยมันต้องมีเวลาเตรียมงานอย่างน้อยๆนะหกเดือนนะฮะอย่างแย่สุดก็สักสามเดือน
ครับ อา อา
หรือแบบอย่างราชมังอ่ะยังไงหนึ่งเดือนก็ไม่น่าพอเขามองอย่างนี้นะฮะ
ครับ
อย่างสั่งเหล็กเขาบอกใช้เวลาสองเดือนงานแสงสีเสียงก็ติดตั้งก็ สองสาม เดือนอีกเหมือนกันนะฮะแหล่งข่าวท่านบอกว่าการเตรียมงานในเวลาไม่กี่วันไม่น่าเป็นไปได้นะฮะดังนั้นเป็นไปได้ไหมว่าผู้ชนะการเสนอราคาทราบล่วงหน้าก่อนอยู่แล้วว่าตัวเองน่าจะชนะงานนี้ก็เลยกล้าลงทุนเริ่มงานไปก่อนเพราะทั้งหมดเป็นความเสี่ยงของผู้รับงานเองที่ทำงานก่อนจะเกิดสัญญา
อืม อืม ครับ อืม อ๋อ
เพราะสัญญาจะเซ็นกันได้คือหลังวันที่สิบฮะ
ครับ
อืม
เนี่ยตามตามพรบจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คือคนที่เขามีความเชี่ยวชาญเขาทำงานใหญ่ๆนะเขาบอกมา
เออ บางเออ
ส่วนภาพที่เราเห็นอยู่หน้าจอเนี่ย คนที่ออกแบบทีมเนี้ยเขาโดนยกเลิกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
เนี่ย ทีมเนี้ย
ทีมแรกทีมแรก
ทีมแรก ทีมแรก
อ่าทีมแรกเขาก็ทำโมเดลมาให้ดูแบบนี้
ที่เขาบอกว่าเนี่ย ที่เขาเตรียมงาน เจ็ด เดือนอ่ะ
ใช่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 
แล้วเขาบอกว่า
อันนี้คือชุดแรกใช่ไหม
เขาบอกว่าเนี่ย
ใช่
เอ่อ เตรียมงานแล้วคุยกับผู้ใหญ่แล้ว นู่นนี่นั่นเหมือน
อ่า อ่าอ่า
อืมอืม
ว่าจะได้งาน แต่สุดท้ายเนี่ย
ครับ
มาโดนยกเลิกเมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมา
อ่าแล้วก็เป็นเจ้าที่ชนะนี่แหละ
ไอไอโมเดลนี้ก็ยกเลิกเลยหายไปเลย
อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวละ
ไม่ใช้ไม่เกี่ยวละอ่า
โมเดลนี้ไม่เกี่ยวละ
ครับครับ
แสดงว่าไอ้ภาพ
เจ้านี้เจ้านี้โดนยกไปละ
อ่า
ไอ้ภาพนี้ไม่เกิดขึ้นแน่ๆ
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีนะ
ไม่ละ
อ่าเป็นเจ้าเดิม
เออ
เออแล้วภาพใหม่เป็นยังไงเนี่ย
ครับ ภาพใหม่ยังไม่มีฮะ ครับก็เจ้าใหม่มาไง
เขาเพิ่งเซ็น
เจ้าใหม่มามันจะทำเป็นโมเดลไหนอะ
ไปทำทันที่ไหน
แต่เขาอาจจะทำก็ได้แต่ว่าเขาจะมา
ยังไม่
เหรอ
เปิดเผยทีเดียวเลยไงวันที่เก้าไง
เออ
ใส่เข้าไปในเอไอ
วันที่เก้าวันที่เก้าทีเดียวเลยไง
ครับ เออ
เออ
เดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันมัน มันเจนภาพไวนะ
เออ
แล้วแล้ว เอ ไอ มันเจนแล้วมันเห็นที่ราชมังเลยไหมครับวันพิธีเปิดอ่ะมันก็ไม่ได้ไงพี่จง
ไม่ได้ ไม่ได้
ใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องคอยดูคอยดูเขาคือเขาอุบอยู่ตอนนี้
ครับ
แต่เขาบอกว่าเขาพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
เออมัน
อ๋อเอาแบบ
นะให้ดูวันที่เก้าเลย
เป็นความลับ
อ่าใช่
พอเปิดมาปุ๊บ โอ้โห
อ่าใช่เลยประมาณนั้นเลย
เซอร์ไพรส์เลย
สุดยอด
ถูกต้องครับผม
ว้าวเลยเหรอ
ฮะว้าวเลยฮะ
ว้าวเลย
ครับ
ครับ เดี๋ยวรอว้าวนะ
เดี๋ยวรอดูว่าว้าวแบบไหน
ครับ
อ่าคุณเบนซ์คอยดูคุณอย่ามายิ้มกับผมอ่ะคุณคอยดูก็แล้วกันอ่า
เอ อ
อ่าอ่า
เออจะว้าวหรือว้าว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 
อ่าใช่ใช่ใช่ คือในวันนั้นเนี่ยนะไฟจะดับไม่ได้เลยแม้แต่หลอดเดียว
ครับ
อืม
วันนั้นอ่ะ
ครับ
อ่า
เออไม่รู้ว่าไปรีบไปเปลี่ยนอ่ะสปอตไลท์อ่ะ
แล้วที่ไปยืมที่สนามกีฬาที่โคราชเราไปคืนยังอ่ะ
โคราชเขาจะแข่งบอลอ่าบอลในในพื้นที่เขาเนี่ยต้องรีบเอาไฟไปคืนเขานะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
ไทยลีก
ไทยลีกเนี่ยต้องเอาไป
พรุ่งพรุ่งนี้
นะครับ
คืนเขานะ
เขามี เขามีแข่งพรุ่งนี้
อ่าใช่
วัน วันที่เจ็ด
ต้องเอาไปคืนเขา
อ่า
เออ
ต้องไปคืนเขาก่อน
ใช่ที่สนามโคราชอะ
ใช่ใช่นะ